3 สูตรลับการออกแบบเสื้อผ้าให้ขายดีมีอะไรบ้างไปเริ่มต้นฟังกันเลยค่ะ สูตรที่พัดจะเอามาบอกทุกๆคนนะคะเป็นสูตรที่พัดสรุปมาจากการทำแบรนด์เสื้อผ้าขวัญประภัสของตัวเองที่ทำมาตลอด6ปีซึ่งคือช่วงเนี้ยพัดก็มานั่งทบทวนการทำแบรนด์ของตัวเองตลอด6ปีเนาะคือทุกคอลเลกชันเนี่ยพัดตั้งใจทำทุกอย่างอย่างเต็มที่เหมือนกันทุกคอลเลกชันแต่ทำไมมันมีบางคอลเลกชันที่ขายดีและมันก็มีบางคอลเลกชันที่ขายไม่ดีพัดก็มานั่งดูว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรมันมีความแตกต่างของอะไรจนพัดสรุปได้ออกมาเป็น3สูตรที่คอลเลกชันขายดีมีเหมือนเหมือนกันวันนี้พัดก็เลยจะเอาสูตรตรงนั้นมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนเนาะทุกคนจะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกให้มันเสียเวลาเพราะพัดเองก็ลองผิดลองถูกมาตลอด6ปีและวันนี้จะสรุปออกมาเป็น3สูตรสำคัญให้กับทุกคนไปเลยค่ะข้อที่1นั่นก็คือเวลาที่คุณจะออกแบบเสื้อผ้าคุณจะต้องออกแบบเสื้อผ้าเป็นสไตล์ที่คุณชอบใส่และเป็นแบบที่คุณชอบข้อนี้คือพัดเคยพูดย้ำหลายๆครั้งเพราะว่ามันคือส่วนที่สำคัญมากๆส่วนหนึ่งเลยนะคะคือคุณลองจินตนาการนะถ้าวันนี้คุณทำแบรนด์ของตัวเองแล้วคุณออกแบบเสื้อผ้ามาเป็นแบบที่คุณก็ไม่ชอบคุณก็ไม่อินและคุณก็ไม่ใส่แล้ววันนี้คุณจะต้องเอาเสื้อผ้าชุดนั้นไปขายคุณอยากขายไหมคะคุณก็จะขายด้วยแบบขายแบบต้องขายคุณจะไม่ได้ขายด้วย inner ที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยมันดีมัน perfect มันแบบมันน่าใส่คือ inner ในการขายคุณก็จะไม่ได้มันก็จะทำให้คุณขายไม่ดีซึ่งข้อนี้เป็นหนึ่งส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะคะบางคนทำแบรนด์เสื้อผ้าโดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่าจะต้องเป็นสไตล์ไหนคิดแค่ว่าร้านไหนขายดีฉันก็จะไปก๊อปแบบร้านนั้นแล้วก็มาทำแล้วเพื่อขายถ้าคุณทำแบบนี้โอกาสขายดีจะน้อยมากๆแต่ถ้ากลับกันวันนี้คุณออกแบบเสื้อผ้าเป็นแบบที่คุณรู้สึกว่านี่แหละคือตัวตนของฉันสไตล์ของฉันฉันชอบใส่แบบนี้และฉันภูมิใจในชุดนี้มากๆเวลาคุณขายอะค่ะเวลาคุณขายออกไปอะมันจะมีพลังงานแล้วทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนั้นจริงๆและเขาจะอยากซื้อชุดของคุณนั่นเองค่ะ ข้อ2นั่นก็คือการออกแบบของคุณจะต้องช่วยแก้ปัญหาอะไรบางอย่างให้กับลูกค้า ซึ่งหลายคนจะงงกับเรื่องนี้ว่ามันจะสามารถประยุกต์กับการออกแบบเสื้อผ้าได้ยังไงพัดข้อที่1เนาะพัดบอกว่าเสื้อผ้าที่คุณทำเนี่ยจะต้องเป็นแบบที่คุณชอบแต่คุณเคยสังเกตไหมทุกครั้งที่เราใส่เสื้อผ้าเนี่ยเราซื้อมาเรารู้สึกว่าเราถูกใจแล้วแหละแต่เรามักจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้ามันเพิ่มตรงนี้อีกนิดนึงหรือปรับตรงนี้อีกหน่อยนึงมันจะดีกว่านี้อะนึกออกไหมคะนี่แหละคือจุดเล็กๆที่จะทำให้คุณอะเอามาปรับดีไซน์ในการออกแบบของชุดคุณแล้วมันจะทำให้ขายดียิ่งขึ้นพัดยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพเช่นวันนี้คุณอาจจะทำกางเกงเก็บพุงนอกจากสวยแล้วกางเกงตัวนี้นอกจากสวยแล้วยังใส่แล้วเก็บพุงได้ด้วยเข้ากับตอนนี้มากๆทุกคนกักตัวอยู่บ้านอ้วนขึ้นคุณทำกางเกงเก็บพุงออกมาเฮ้ยตอบโจทย์ลูกค้าช่วยแก้ปัญหาและกางเกงสวยด้วยและช่วยเก็บพุงด้วยแก้ปัญหาไหมคะแก้ปัญหาหรือบราเสริมอึ๋มอันนี้คือคอนเซปต์หลักของแบรนด์ขวัญประภัสเลยนอกจากว่าบราตัวนี้จะสวยแล้วใส่แล้วลูกค้ายังอึมขึ้นด้วยพออึมขึ้นก็ทำให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจมากขึ้นก็ไปช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกค้าหรือคุณอาจจะทำสูทเสริมบุคลิกภาพอันนี้ก็ได้บางคนไหล่ตกนู่นนี่นั่นใส่สูทแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยใส่สูทออกมาแล้วมันไม่สง่าคุณทำสูทออกมาที่มีการปรับดีไซน์ให้มันดูใส่แล้วดูสง่าดูบุคลิกดีอันนี้คุณก็สามารถเอามาเป็นจุดเด่นของแบรนด์เสื้อผ้าคุณได้ถ้าทุกๆดีไซน์ของแบรนด์คุณช่วยแก้ปัญหาบางอย่างให้กับลูกค้าได้อะค่ะมันก็จะทำให้เสื้อผ้าของคุณขายดีค่ะ ข้อที่ 3 นั่นก็คือทุกดีไซน์ของแบรนด์คุณจะต้องตรงกับคอนเซปต์หลักของแบรนด์คุณทุกๆแบบซึ่งตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญมากๆเลยนะคะพัดยกตัวอย่างของแบรนด์ขวัญประภัสละกันคอนเซปต์หลักของแบรนด์ขวัญประภัสเลยนั่นก็คือเป็นชุดว่ายน้ำเสริมอึ๋มเป็นชุดว่ายน้ำเสริมอึ๋มดังนั้นทุกคอลเลกชันของพัดจะต้องทำออกมาแล้วให้ลูกค้าใส่แล้วอึ๋มขึ้นแล้วมั่นใจมากขึ้นอันนี้คือคอนเซปต์ของแบรนด์พัดเพราะตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญมากๆเราห้ามหลงลืมตรงนี้เด็ดขาดวันนี้แบรนด์ของคุณทุกๆแบรนด์นะคะจะต้องมีคอนเซปต์หลักจะต้องมีจุดขายของคุณที่เป็นแบบเป็นคอนเซปต์เลยเป็นเหมือนคำสัญญาที่คุณให้กับลูกค้าว่าถ้าคุณซื้อเสื้อผ้าแบรนด์ของฉันคุณจะได้รับสิ่งนี้ ซึ่งสิ่งตรงนี้คุณจะต้องสามารถใส่ไปในทุกดีไซน์ทุกคอลเลกชันของคุณให้ได้อย่างแบรนด์ของขวัญประภัสพัดก็จะบอกเลยว่าเป็นชุดว่ายน้ำเสริมอึมดังนั้นลูกค้าใส่ต้องอึมขึ้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะคะมันจะมีบางคอลเลกชันที่พัดเอาความชอบส่วนตัวนึกออกไหมคะเฮ้ยเราเน้นข้อหนึ่งอย่างเดียวเลยอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยมันชอบอะ แต่มันไม่ได้แก้ปัญหาและมันไม่ตรงกับคอนเซปต์ถ้าคอลเลกชันไหนที่พัดยึดแค่ว่าเฮ้ยมันสวยแบบที่ฉันชอบเท่านั้นแต่มันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาและมันไม่ได้ตอบโจทย์ไม่ได้ตรงกับคอนเซปต์หลักของแบรนด์คอลเลกชันนั้นมักจะขายไม่ดี ซึ่งตรงนี้ที่พัดเอามาพูดเนี่ยพัดอะไม่ได้พูดลอยๆนะทุกคน พัดดูจากสถิติยอดขายของแบรนด์ตัวเองเลยว่าเฮ้ยพัดทำมา 6 ปีเนี่ยก็ออกมาเป็น 10 คอลเลกชันและบางคอลเลกชันขายดี บางคอลเลกชันขายไม่ดี พัดก็เอามาดูเลยเฮ้ยสิ่งที่ออกมาก็คือ พัดดูเลยว่าถ้าคอลเลกชันไหนมีทั้ง 3 ข้อครบคอลเลกชันนั้นขายดีทุกคอลเลกชันซึ่งมันมีบางคอลเลกชันที่พัดยึดแค่แบบเฮ้ยฉันชอบอะฉันชอบลายเนี้ยมันสวยอะแต่มันบางทีมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาไงแต่เราด้วยความเป็นเจ้าของแบรนด์ไงเราก็จะยึดความชอบตัวเองเป็นหลักอะซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อเสียที่เราจะต้องคอยดึงสติตัวเองตลอดนะคือทุกคอลเลกชันเนี่ยพัดก็จะต้องแบบเฮ้ยมา recheck ตัวเองเพราะบางครั้งเนาะเราก็ยึดความชอบตัวเองเป็นหลักพอคอลเลกชันไหนยึดแค่ความชอบอย่างเดียวไม่ช่วยแก้ปัญหาไม่ตรงคอนเซปต์หลักของแบรนด์คอลเลกชันนั้นยอดขายจะน้อยมากอันเนี้ยพัดดูจากสถิติยอดขายของแต่ละคอลเลกชันเอามาเปรียบเทียบกันเลยซึ่งพัดก็เลยสรุปออกมาเป็นสูตร 3 สูตรนี้ให้กับทุกคนว่าถ้าคุณอยากจะออกแบบเสื้อผ้าให้ขายดีจะต้องมีทั้ง 3 ส่วนนี้ประกอบกันทั้งหมดนะคะพัดทวนให้นะคะข้อที่ 1 คือจะต้องเป็นสไตล์ที่คุณชอบเป็นแบบที่คุณชอบข้อที่ 2 จะต้องช่วยแก้ปัญหาอะไรบางอย่างให้กับลูกค้าและข้อที่ 3 ก็คือจะต้องตรงกับคอนเซปต์หลักของแบรนด์เราอันนี้คือสูตรเลยว่าถ้าทุกครั้งที่พัดออกแบบมาแล้วครบ 3 ส่วนนี้ขายดีแน่นอนดังนั้นนะคะทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้เอาทั้ง 3 ส่วนนี้ไปทำเอาไปใส่ในดีไซน์ของแบรนด์ของคุณเลยคุณจะได้ออกแบบมาแล้วขายดีไม่ต้องมาลองผิดลองถูกแบบพัดเนาะคือต้องเรียกว่าความรู้ตรงนี้แพงมากนะทุกคนพัดเอามาจากประสบการณ์จริงซึ่งลงทุนจริงขายจริงทำการตลาดจริงแล้วได้สูตรนี้ออกมาซึ่งพัดคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากๆเลยนะคะโอเควันนี้พัดก็จะฝากไว้เท่านี้นะคะใครที่ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆในการทำแบรนด์เสื้อผ้าอย่าลืมกดติดตามช่องของพัดไว้นะคะหรือถ้าใครตามจากในแฟนเพจนะคะกดไลค์กดติดตามแฟนเพจไว้ด้วยค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย